ต้องตีกังสดาลอย่างนี้ แล้วเขาได้ยินเสียงกังสดาลเนี่ยเขาจะมา
คือเหตุผลคืออะไรครับ คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตี
ก็ เสียงมันจะไม่เหมือนกัน
คือถ้าตีเหล็กที่ตีอยู่เมื่อสักครู่นี้คือถ้าเขาไม่เห็นเขาไม่ได้ยินหรือเขาไม่มา
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนมาตีกังสดาล
ก็ตีกังสดาลโดยมากหนวดมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อต้องมาแล้ว
ตอนแรกก็ตีกังสดาลตอนหลังขี้เกียจยกกังสดาลมาก็ตีเหล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ย น่ะเห็นไหมถ้าตีกังสดาลเขาจะยกหัวขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้นี่เป็นปลาแสนรู้เลยนะครับ
ไม่ทราบว่าปลาธรรมชาติ ปลาทอง แต่ว่าเราก็ได้มาอยู่กับธรรมชาติ วันนี้ ก็นี่ไงร้อยเดี๋ยวให้น้องเอ็มอาบน้ำเดี๋ยวขึ้นข้างบน พี่ปุ๊นะคะก็เป็น แม่ของคุณพลอย ที่นี่ตั้งชื่อลูกสาวเป็นบ้านคุณพลอยโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ถ้าต้องการมาพักผ่อนอากาศหนาวๆแล้วก็ ปราศจากโควิด เพราะว่าเรามีห้องจำนวนจำกัด ก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ เบอร์โทร 0635328926 ค่ะ
ที่นี่มีกี่ห้องครับทั้งหมด
7 ห้องเองค่ะ
เราให้บริการลูกค้าแบบไหนลักษณะยังไง
ก็เตียงห้องทุกห้องก็จะมีห้องนอนพักนอนคนนอนท่านเดียว แล้วก็พัก2ท่าน พัก4ท่าน พัก3ท่าน แล้วแต่จะแจ้งเข้ามา ค่าห้องก็ราคาไม่แพง แต่ที่นอน VIP ค่ะ
ส่วนใหญ่ โดยช่วงที่ผ่านมาที่เจอปัญหาก็ปิดไป
ค่ะ ปิดไป1ปีเพิ่งจะเปิดเนี่ยค่ะ
ตอน นี้ ก็พร้อมที่จะให้บริการกับลูกค้าแล้ว
ค่ะแต่เปิดก็ยังต้องระวังต้องคนที่มีเอกสารฉีดวัคซีนมาแล้ว แล้วก็มีการตรวจไข้ทุกครั้งที่เข้าห้องพักค่ะ ช่วงนี้ก็ที่บ้านพักคุณพลอยโฮมสเตย์เนี่ยเป็น center ของอำเภอสวนผึ้ง ซึ่งเป็นที่ก็ไม่ได้กว้างมากประมาณ1ไร่กว่าๆแต่ว่าอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวของสวนผึ้ง มีสวนดอกไม้ มีสวนองุ่น แล้วก็ สวนผึ้งไอแลนด์หอมเทียน จะไปทานน้ำร้อนไปน้ำร้อนบ่อคึงไปซินลารี่ ก็คือห่างกันแค่กิโล2กิโล3กิโล เป็น center ตรงกลางค่ะ ที่นี่
เจอสภาพอากาศช่วงนี้เหมาะสมที่สุดแล้วไหมครับสำหรับการที่จะ เชิญชวนนักท่องเที่ยว
มากเลยค่ะ เพราะว่าเป็น เวลาที่โอกาส อากาศเย็น พอไปเขาใหญ่ ถ้าที่นี่ก็คืออยู่กรุงเทพก็จะเดินทางมาใกล้นิดนึง อากาศก็กำลังดีตอนนี้ค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ได้ดู โพสต์อันนี้หรือคลิปอันนี้แล้วก็กรุณาติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ